นี่ มาเด้อจ้า กินตำข้าวปุ้นกับปิ้งไก่ ปิ้งอกไก่ มาเด้อจ้า ข้อยสิเว้าอันเรื่องอันไปเลเซอร์ให้ฟังเด้อจ้า เลเซอร์อยู่เมืองนอก เขาเป็นตาเฮ็ดได้เงินดีคือหยัง เขาเข้าไปเนาะ เขาถามเฮา ชื่ออิหยัง อิหยัง อิหยัง เธอแพ้อันนั้นอันนี้บ่ เขาก็ตรวจเบิดเด้อจ้า ตรวจทุกอย่าง สอบถามทุกอย่าง บัดนี้อันพออันเสร็จแล้วเข้าไปอันสิไปเลเซอร์ เลเซอร์จักแร้เด้อจ้า จักแร้กับไอ้บิกินี่ อีปิเฮานี่แหละ เขาก็เลเซอร์ โอ้ย จักแร้นะ อันวินาที <laughs> มั้ง จักวินาทีบุ เขาเฮ็ดตึ๊ดๆ เพราะว่าขี้จักแร้มันก็บ่ค่อยมีขนเนาะ แต่อันบิกินี่เฮาอะ บิกินี่ ไอ้บิกินี่ มันก็มีความรู้สึกอยู่เด้ เวลาเขาเลเซอร์เด้อจ้า มันก็จืดๆๆๆ เหมือนไอ้ไฟไหม้เนาะ จืดๆๆๆ จั่งซี้ แป๊บเดียวเด้อจ้า ป๊าด เป็นจั่งซี้ติ เลเซอร์ เขาบ่ได้เอาเลเซอร์ใส่นานติ หรือจั่งใด ข้อยก็บ่เคยเลเซอร์จักเทื่อเด้อจ้า ข้อยก็อยากไปเลเซอร์อยู่เมืองไทยพู้นแหละ บัดนี้ข้อยบ่ได้กลับบ้านจักเทื่อ ข้อยบ่ได้กลับบ้านกลับช่องจักเทื่อ เป็นสาวต่างด้าวอยู่เนี่ย <laughs> บ่แม่นเป็นสาวต่างด้าว ข้อยบ่มีโอกาสไปจักเทื่อ บ่แม่นว่าข้อยบ่มีเงินเด้เนาะซุมเจ้า มันเวลาและมันก็มีเหตุผลหลายอย่างเฮ็ดให้เฮาบ่ได้กลับบ้านเด้อจ้า จั่งซี้ล่ะมั้ง คนที่แบบว่าอยากกลับ อยากกลับ ว่าฉันอยากกลับ ฉันสิบ่อยู่ ฉันสิบ่อยู่ จั่งซี้ มันก็มีเหตุจำเป็นให้อยู่จั่งซี้นะ เทื่อหน้าก็บ่ต้องเว้าหยัง อยากกลับก็กลับโลด ถ้าจ่มอยากกลับ บ่ได้กลับจักเทื่อเลยจ้า ข้อยก็งึด เนี่ย เห็นบ่เนี่ย ปลาแดกก็ถ้าแต่เขาเอามาฝาก พี่อั่นเพิ่นกลับเมืองไทย ลาวก็ซื้อมาฝากขวดหนึ่ง พอจากพี่เสร็จแล้ว ฝรั่งหมู่แฟน กลับไปหาเมียเขาอีกอยู่เมืองไทย เขาซื้อมาฝาก ถ้าของฝากอย่างเดียว <laughs> ของเมืองไทยเด้อจ้า นั่นแหละ เขามาเว้าเรื่องอันเลเซอร์ให้ฟังอยู่ประเทศนี้ ห้องหวา โอ้ ถ้าข้อยมีเวลานะ ข้อยไปเฮ็ดอยู่เมืองไทยดีกว่าเด้อจ้า <laughs> อิหยังก็ได้ แต่ข้อยบ่ได้กลับหั้น บ่ได้กลับบ้านหั้น ก็เลยต้องเฮ็ดอยู่นี่นะจ้า อิ่มไปเลยเนี่ย เอาไว้ให้ลูกสาว เออ ลูกชาย ให้ลูกชายมาก็กิน ลูกชายมักปลาแดก สีสัน หนาวแห้งเบิดแล้ว โอ้ย ลมมามันก็หนาว เอ้า ไป ไปนี่ ข้อยไปก่อนเด้อ ข้อยหนาวแฮง กินข้าวอิ่มแล้วก็หนาว ค่อยว่ากันใหม่ ไปแล้ว บ๊ายบาย